พ่อน่ะไปส
ก็อยากได้ก็พามาซื้อไงจ๊ะเอ้ย
ิ ก็มาแล้วนี่ไง
อ้าวคุณแม่ นี่เลยค่ะรองเท้านักเรียนของ GERRYGANG ที่หนูอยากได้อะ
รู้แล้วก็พามานี่ไง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณ
GERRYGANG ดีๆให้บริการครับ
ครับผม
อันแน่มาทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย
ก็ใช่นะสิลูกสาวที่รบเร้าอยากให้พามาซื้อ
อยากได้อะไรจ๊ะหนู
หนูอยากได้รองเท้าค่ะหนูจะเอาไปให้ลูกท้องเจ็ดเดือนแล้วทักอะไรเนี่ย
อืม
ที่ท้องใหญ่ขนาดนี้เป็นแม่
อ๋อ
ลูกคนนี้
ก็ขยับไปทางนู้นสิจ๊ะ
ขยับมาสิลูก
อืม
อุ้ยตายแล้ว นี่แหละค่ะคุณแม่
ไม่วางบนหัวแม่เลยล่ะ
ได้ค่ะ
ประชด
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะรองเท้าผ้าใบของ GERRYGANG ที่หนูอยากได้คุณแม่รู้ไหมคะว่ารองเท้าผ้าใบของ GERRYGANG เนี่ยนะคะเหมาะสำหรับผู้หญิงรูปทรงเนี่ยนะคะเหมาะกับเท้าผู้หญิงมากแล้วก็นุ่มสบายเวลาสวมใส่ค่ะ
จ้า
ถูกต้องเลยนะครับผมรองเท้า GERRYGANG เนี่ยน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับใส่ได้หลายแฟชั่นเลยนะครับผมใส่ไปเรียนใส่ไปเที่ยวใส่ไปเล่นกีฬาแล้วก็ใส่ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้จนสดชื่นเลยครับ
เยี่ยมมากๆเลยจัดให้ลูกคู่หนึ่ง
เดี๋ยวจัดให้ครับ
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
อะ
อีกอย่างนึงค่ะนี่ค่ะ
นี่พุ่งมาหาแม่เลย
หนูอยากค่ะหนูก็อยากได้ด้วยค่ะรองเท้านักเรียนของ GERRYGANG รุ่น Diamond รุ่นนี้นะคะนี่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 เพชรเขานะคะหมุนได้ด้วยค่ะคุณแม่หนูชอบเก๋ดีค่ะคุณแม่อยากได้
นี่
เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ
วิได้ค่ะ
จ้า
ได้ค่ะสองคู่ใส่ถุงใส่กล่องเลยค่ะ
โอเคครับผม
นี่ระหว่างรอที่เขาจัดของอยู่เนี่ยถามหน่อยสิถ้าบ้านเราเนี่ยวันหนึ่งจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเนี่ยอยากเลี้ยงอะไรกันพ่ออยากเลี้ยงอะไร
ถ้าเป็นพ่อพ่ออยากเลี้ยงหมาจ้ะ
จะเลี้ยงทำไมในป่าก็มีอยู่แล้ว
ใช่เอาไว้เห่า <laughs> ว่าจะว่าเหรอคุณแม่ พ่อเออพ่ออยากเอาไว้เฝ้าบ้านไง
อยากเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน
ใช่จ้ะ
อ๋อตั้งแต่แม่นะแม่อยากเลี้ยงแมว
อืม อ้าวทำไมแม่อยากเลี้ยงแมวอ่ะ
เอ้าแมวมันมุ้งมิ้งน่ารักจะได้ไว้เล่นกับลูกเอออะแล้วลูกล่ะถ้าลูกเลี้ยงอยากเลี้ยงอะไร
โอ้ ย
เอ่ออยากเลี้ยงหนูค่ะคุณแม่
ไอ้ทำไมไปเลี้ยงหนูแล้วหนูมันตัวเล็กๆมันสกปรก
ใช่
คุณแม่ค่ะไม่เห็นสกปรกเลยค่ะเมื่อวันก่อนนะคะหนูยังได้ยินคุณพ่อคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่เลยว่าถ้าเงินเดือนออกนะคะจะเอาไปเลี้ยงหนูหนูสักหน่อยอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ได้ยินจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
สาบาน
สาบานค่ะใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่จ้า
ชอบเลี้ยงหนู
ใช่จ้ะแม่
หนูหนูมันน่ารัก
นิดหน่อย
รองเท้าไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อเคลียร์กับแม่แป๊บนึงนะลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่เคลียร์กับพ่อแป๊บนึง
ค่ะ
ตายเอ๊ะอะไรนี่มีหนูหนูนะ
อย่าวิ่งไวค่ะกำลังท้องกำลังไส้คุณแม่
อ้าวรองเท้า รองเท้า